นี่คือเรื่องราวโศกนาฏกรรมของอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์คนหนึ่งครับ ที่โลกเราเกือบลืมเขาไปเลย จนกระทั่งทุกอย่างมันสายเกินไปแล้ว
เขาชื่อ Niels เฮนริก อาเบล และเขาเสียชีวิตด้วยวัยแค่ 26 ปีเท่านั้นเองครับ
ที่น่าเศร้ากว่านั้นคือ เขาจากไปในสภาพที่ทั้งยากจนแล้วก็ไม่มีใครรู้จักเลย ผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาเนี่ยนะฮะ ดันมาถูกทำหายโดยนักคณิตศาสตร์ระดับท็อปของโลกในยุคนั้นซะอีก คำถามก็คือ เฮ้ย เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน
เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องราวของเขากัน อัจฉริยะที่จากไปเร็วเกินไป เรื่องราวที่โลกเคยเมินเฉย
ก่อนอื่นเลยเพื่อที่จะเข้าใจความเป็นอัจฉริยะของ Abel เนี่ยนะฮะ เราต้องย้อนกลับไปดูโลกที่เขาเติบโตขึ้นมาก่อน ซึ่งบอกได้เลยว่ามันวุ่นวายสุด
คือเรื่องมันเริ่มที่นอร์เวย์ครับปี 1802 Abel เกิดมาในครอบครัวที่พ่อเป็นบาทหลวงหัวก้าวหน้า ให้ความสำคัญกับการศึกษามากๆเลย แต่เหมือนโชคชะตาเล่นตลก ครอบครัวเขากลับต้องมาเจอความจนแบบสุดขีด แถมครูคณิตคนแรกของเขาก็ยังโหดร้ายทารุณอีกต่างหาก แต่แล้วเหมือนมีแสงสว่างปลายอุโมงค์นะฮะ เมื่อมีครูคนใหม่เข้ามา ชื่อเบิร์นท์โฮมโบ คนนี้แหละครับที่มองเห็นแววอัจฉริยะในตัว Abel แต่เรื่องร้ายๆก็ยังไม่จบครับ ชื่อเสียงของพ่อเขากลับพังทลายลงไม่เป็นท่า ทิ้งไว้แค่หนี้สินก้อนโตให้ครอบครัว
ความทุ่มเทของพ่อเขาเนี่ยมันสะท้อนออกมาในคำพูดนี้เลยครับ เขาบอกว่าผมยอมจ่ายแม้ต้องถอดเสื้อตัวสุดท้ายให้ลูกๆ คือทุกสิ่งทุกอย่างของผม โหมันแสดงให้เห็นเลยนะฮะว่าครอบครัวเขาเสียสละและตั้งความหวังกับอนาคตของ Abel ไว้มากขนาดไหน แล้วก็เป็นโฮมโบครูของเขาเนี่ยแหละครับที่มองเห็นศักยภาพที่มันแบบเกินธรรมดาของ Abel ตั้งแต่แรก ๆ เลย เขาถึงกับเคยเขียนไว้ว่า ถ้าเด็กคนนี้มีชีวิตรอดไปได้นะ เขาจะกลายเป็นหนึ่งในนักคณิตศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลกแน่นอน คือคำพูดเนี้ยมันเหมือนเป็นแสงสว่างเดียวจริง ๆ ครับ ท่ามกลางชีวิตวัยเด็กที่มันมืดมนของ Abel
ท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดนี่แหละครับ Abel กลับพบว่าคณิตศาสตร์เป็นเหมือนที่หลบภัยของเขา และที่นั่นเอง เขาได้ท้าทายโจทย์ข้อหนึ่งที่ทำให้นักคณิตศาสตร์ระดับพระกาลาต้องปวดหัวกันมานานหลายร้อยปี
โจทย์ที่ว่านั่นก็คือสมการควินติกครับ หรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือสมการพหุนามดีกรี 5 คือเกือบ 300 ปีเลยนะฮะ ที่ไม่มีใครไม่เคยมีใครเลย ที่จะหาสูตรสำเร็จแค่สูตรเดียว มาแก้สมการรูปแบบนี้ได้ทั้งหมด มันก็เปรียบเหมือนกับมังกรตัวร้ายที่ Abel ต้องโค่นให้ได้ เพื่อสร้างชื่อให้ตัวเองในวงการ
ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยคำถามที่ทุกคนถามเหมือนๆกันก็คือ เราจะแก้สมการนี้ได้ยังไง
แต่ Abel นี่สิครับ เขาถามคำถามที่แตกต่างออกไปเลย เขาถามว่าแล้วมันแก้ได้จริงหรือเปล่าล่ะ เห็นไหมครับว่ามุมมองมันเปลี่ยนไปเลย เขาไม่ได้แค่พยายามหาคำตอบ แต่เขาตั้งคำถามถึงการมีอยู่ของคำตอบนั้นด้วยซ้ำ
แล้วในปี 1824 เขาก็ได้พิสูจน์ความจริงที่สั่นสะเทือนวงการครับ นั่นก็คือมันไม่มีสูตรสำเร็จเพียงหนึ่งเดียวสำหรับสมการนี้ พูดง่ายๆ คือเขาแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการพิสูจน์ว่ามันแก้ไม่ได้ ซึ่งมันเปลี่ยนวิธีที่เราเข้าใจคณิตศาสตร์ไปเลย เอาละครับ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะ แต่ Abel กลับต้องมาเจอกับกำแพงแห่งความเฉยเมยจากโลกภายนอก เส้นทางของเขาเนี่ยมันเต็มไปด้วยการถูกปฏิเสธจริง ๆ ครับ เริ่มจากปี 1824 เขาต้องควักเงินตัวเองตีพิมพ์ผลงานนะ แล้วต้องย่อเนื้อหาทั้งหมดลงเหลือแค่ 6 หน้า เพราะไม่มีตังค์จนคนอ่านก็งงอ่านไม่เข้าใจ พอปีต่อมาส่งไปให้คาร์ลฟรีดริชเกาส์ซึ่งเป็นนักคณิตศาสตร์ระดับตำนานอ่าน เกาส์ก็เมินไปเลยครับไม่สนใจเลย ปี 1826 เขาส่งผลงานชิ้นโบแดงที่เรียกว่าบันทึกปารีสไปให้สถาบันวิทยาศาสตร์ฝรั่งเศส แต่สุดท้ายก็เงียบกริบ ไม่มีอะไรตอบกลับมาเลยครับ จนเขาต้องเดินทางกลับนอร์เวย์แบบคนที่พ่ายแพ้ แล้วก็ล้มป่วยลงในที่สุด มีคนเขียนชีวประวัติเขาไว้อย่างนี้นะครับว่า ต้นฉบับของ Abel เนี่ยมันก็วางกองอยู่บนโต๊ะของโคชี ซึ่งตอนนั้นหัวของโคชีกับโต๊ะทำงานของเขาเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยโปรเจกต์ของตัวเองจนล้นไปหมด เขาก็เลยปัดงานของ Abel ไปไว้ข้างๆ โหฟังดูแล้วมันน่าเศร้ามากเลยนะฮะ คือผลงานชิ้นเอกมันถูกลืมไว้ท่ามกลางกองเอกสารของคนดังแค่นั้นเอง ตัว Abel เองก็รู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็ผิดหวังมากๆครับ เขาเคยเขียนถึงวงการคณิตศาสตร์ที่ปารีสว่า ที่นี่ทุกคนทำงานของตัวเองไม่ไปยุ่งกับคนอื่น เขาไม่กล้าแม้แต่จะไปตามเรื่องงานของตัวเองเลยนะฮะ เพราะกลัวว่าจะไปสร้างความรำคาญให้คนอื่น และนี่ก็คือช่วงสุดท้ายของชีวิตเขาครับ เป็นบทสรุปที่น่าเศร้า แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของมรดกที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลัง Abel ต้องต่อสู้กับทั้งวัณโรคแล้วก็ความยากจนแบบสุดๆเลยครับ และในที่สุดเขาก็เสียชีวิตในวันที่ 6 เมษายน ปี 1829 แต่เรื่องที่มันพีคที่สุดก็คือ 2 วันให้หลังจากการตายของเขา จดหมายฉบับนี้ก็มาถึง ในจดหมายจากเพื่อนของเขาที่ชื่อออกัสเครเลอร์เนี่ยนะฮะ มันเขียนไว้ว่ากระทรวงศึกษาธิการตัดสินใจแล้วว่าจะเชิญคุณมาที่เบอร์ลิน คุณจะได้มาอยู่กับพวกเราไม่ต้องกังวลเลยนะ โอ้โห ข้อเสนองานในฝันที่เขารอมาทั้งชีวิต มันมาถึงช้าไปแค่ 2 วันเท่านั้นเองครับ แต่หลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยแหละครับ ในที่สุดบันทึกปารีสที่ถูกลืมไปนานก็ถูกค้นพบ แล้วก็มีคนเอามาอ่าน และมันก็ได้รับการยอมรับทันทีว่าเป็นผลงานระดับ masterpiece เลย ที่บุกเบิกคณิตศาสตร์แขนงใหม่ๆขึ้นมา และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือคณิตศาสตร์ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าฟังก์ชันอดิศัยเนี่ย วันหนึ่งมันจะกลายมาเป็นเทคโนโลยีที่ขับเคลื่อนเครื่อง CT scan ที่ช่วยชีวิตคนนับล้านในยุคของเรา
ทุกวันนี้ชื่อของ Niels Henrik Abel ได้กลายเป็นชื่อของรางวัล Abel ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติยศสูงสุดในวงการคณิตศาสตร์เลยนะครับ ในที่สุดชื่อของเขาก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสาขาที่เขารัก
เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดนะครับว่าที่ผ่านมาโลกเราได้มองข้ามอัจฉริยะ แบบนี้ไปอีกกี่คนแล้ว เพียงเพราะไม่มีใครยอมที่จะหยุดฟังเขา ถ้าเรื่องราวแบบนี้ทำให้ได้ฉุกคิดอะไรบางอย่าง ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้อีกในครั้งต่อไป